อื้อหือเรียบร้อยไอ้ฟุกแตกแล้วด่านนี้
เรียบร้อย
ด่านอะไรวะเนี่ย
ซากปรักหักพังที่ถูกลืม
ด่านอะไรก็ไม่เกี่ยวอ่ะ กูขอแบบอุ้ยกูเจอ
อันนี้ด่านปราสาทปะเออด่านปราสาทปะ
เจอเพื่อน
แต่ฟุกไปจูไอ้จาน
นี่ไง โอ้ยเฮีย
เก้าวิเก้าวิ
เนิร์ดบ้าเนิร์ดบ้า
เนื้อจริงเนื้อจริงได้ยินเสียงกรี๊ดมาล่ะ
เก้าวิเก้าวิเก้าวิ
เนิร์ดเนิร์ดมึงรู้ป่ะมันโดนตบนกหวีดติดคอมาหลายตัวแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเอาดี มึงเอามันตึงเลยเดี๋ย
ไปก่อนดีกว่าวะ โอเคน่าจะได้อยู่แหละ
เก้าวิเหรออาจารย์มันวิ่งมาหาวิ่งไม่หาอาจารย์เลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้มันมันบิงมาที่ตัวผมเลย แต่ผมจุกได้พี่ชิวๆตัวเนี้ย ประเมินมูลค่าน่าจะห้ารูปีพอตอนเนี้ย
ไม่ไหวเรียกนะเพื่อน
ส่วนแม่งเลยไงส่วนกระแสทารากินปลากระป๋องเรียบร้อย
สวยมามาขับสวนมาจานฟุก
เดี๋ยวลงไปปั่นข้างล่างให้
มันต้องจ่ายไปเลยฟุกมันต้องจ่ายไปเลยฟุกมันต้องเข้าใจนิดนึงอ่านเกมอ่านเกม
โอ้สวย
เอี้ยกูจูไปหนึ่งช็อต ช็อตกระปิด
เฮียช็อตเดียวมันเอาเลยว่ะ
เอาเลยเคมเลย
ช็อตเลย ช็อตเดียวมันเอาเลยว่ะ
จาน
ตาย
เฮ้ยนาน
รอผมอยู่
ยากแม่งตายยาก
นานนาน นานละนานละฟุกนานละ
ทำไมมันกด E ไม่ติดวะเพื่อน
โอ้โหยังไม่ได้ว่ะ
มึงต้องโดนแขวนก่อนถึงจะใช้ได้ตายยากอ่ะ
<laughs> ไม่ตายยากอ่ะ
เออมึงต้องกดโดนแขวนก่อนทีนึง
เอ้า โอ้ยเฮียเกม
มันเมตาไหนแล้วฟุก
เสาขาวสวิตช์เสาขาวสวิตช์เสาขาวสวิตช์
เฮียแล้วกูไม่รู้เมื่อกี้กูกูสวนกระแสเอาหน้ารับเลยกูกากกดตายยากสวนเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
กดไม่ติดอะเด็ก
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็กพี่
โอเค
เกมมันเปลี่ยนแล้วมึงไม่บอกหน่อยเหรอเพื่อน
มันเปลี่ยนตั้งนานแล้ว
เอ้าก็กูไม่ได้เล่นหลานเลยว่ามึงก็ควรจะบอกป่ะ
จานฟุกวันนี้จานฟุกวันนี้จานฟุกวันนี้
มันต้องโดนแขวนก่อนเนี่ยเนี่ยตอนนี้มึงใช้ได้แล้วตายยากอ่ะ
เชี่ยก็คือผมรู้เลยว่า step พี่เอกนี่ก็คือแกเล่นใกล้โทเทมมันนี้ตลอดก่อนเลยว่ะช่วงเปลี่ยนแรกอะ
เย็นแค่
เรียกมาอ่านออกเลยว่ะ
อ่านออก
จานฟุกวันนี้จานฟุกวันนี้จานฟุกวันนี้
เฮียแล้วใครเอาโทเทมวันนี้มาพี่เอามาหรอพี่
ใช่ใช่จานฟุกเพื่อน
โทเทมบูนไงเอาไปเลี้ยงเด็ก
ธรรมะลากไปธรรมะลากไป จานฟุกวันนี้จานฟุกอยู่นี้กด
อ่า
spacebar เข้าไปกด spacebar เข้าไป
ไปไหนอะ
<laughs> ลงไปปั่นข้างล่างอะลงไปแล้วมันมีเครื่องข้างล่างอยู่เครื่องหนึ่ง
ผมมาแล้วอะ
ปั่นเลย
เฮียมันดูน่ากลัวยังอะพี่
<laughs>
มันก็มิติพิศวงแล้วเนี่ยฟุก
แล้วแล้วไหนเครื่องอยู่ไหนอะ
จานไม่เสร็จนะแขวนนะจาน
แขวนจาน
เออ
เห็นแล้ว
สวิตนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วเฮ้ยมันมันไม่ระเบิดอะเด็กเครื่องน่ะ
เห็นแล้ว
บ้านเล็กเยอะมากอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปซ้ำบ้านเล็กให้
ไอ้เหี้ยเครื่องอยู่ไหนเนี่ยโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยฟูข้างล่างมีทั้งสามเครื่อง
ได้เหรอ
โอ้โหเสือกกูแตกเลย
นี่ไงเจอพี่เอก
เฮ้ยโอ้โหวิ่งติด
เอ้ยเดี๋ยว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 ปั่นเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นบ้านฟ้าให้บ้านเล็ก
ซวยเลยกู
กู save กู save
โอ้โหโดนดึงหลังเลย
save เลยเหรอ
save เลย
สัตว์
โอเค
เดี๋ยวดิ้นให้เดี๋ยวดิ้นให้
กด E ป่ะกด E ป่ะ
กด E กด E เหมือนเดิม
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้ เฮ้ยบีไปแล้วสองคนอ่ะ
น่าจะฮิวเสร็จเปล่าวะ
เสร็จเสร็จเสร็จ
เฮ้ยโทมัสไม่ไม่น่าเสร็จว่ะ โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยสี่เครื่องอยู่เลยเว้ยเอาหน่อยเว้ยพวกเรา
เอาผมเอาผมจาน
โอเคโอเคมีโทมัสไม่แทงปะ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เอา
จานผมอยู่ให้
ตายยากใช้ได้หนึ่งครั้งถ้วนเหรอทั้งเกมเหรอ
สองครั้งถ้าเราโดนแขวนสองครั้งไทยได้สองครั้ง มึงนอนไม้ดิ ถ้ามีไม้นอนไม้
มี
ถ้ามีอ่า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 มีนอน
มันยังหลอกไฟอยู่บ้านฟ้าตามมาละ
ไม่เอาไม่เอา
เจอพี่เอกเจอพี่เอกเจอพี่เอก
เจอกูเจอกูเจอกู
เอ้ยกูพยายามปั่นระเบิดเพื่อให้มันมาไล่กูมันไม่มาว่ะ
มึงปัดให้มันดีๆ
แต่ว่าไม่เอากูนะไม่เอากูนะไม่เอากูนะ
<laughs>
ไปบ้านเล็กจาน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 
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยฮิวได้นะพี่สายกลาง
กูอยู่ข้างล่างโอ้โหหมดเลยเครื่องนี้ไอ้เหี้ย
ตาดำมายังได้อีกปะเนี่ย
ตามตามผมมาตรงบ้านใหญ่นะ
พี่แล้วแล้วแล้วผมจะขึ้นยังไงอ่ะพี่
มึงก็ลองหาทางดู
มันมีวับข้างๆจานมันมีวับข้าง
อ๋อแต่มันจะออกจะขึ้นด้วยด้วยการวาร์ปใช่ไหมพี่
ๆใช่
โอเคครับ
มันวิ่งขึ้นก็ได้เหมือนกันจาน
โอเคผมเจอละ
มาโทมัส
เอาวิ่งขึ้นก็ได้เหรอ
ได้ได้ได้
มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนนะ
ผมขึ้นข้างบนละ
มันห่วงเครื่องบ้านเล็กตอนนี้มันห่วงเครื่องบ้านเล็กอยู่นะ
ลงมาลงมากู
เฮ้ยแล้วหัวใจมันเต้น
มันไม่มีทืบออร่าพี่ไม่มีไม่มี
มันมันห่วงเครื่องบ้านเล็กมากๆเลยมันจะเสร็จแล้วตรงบ้านเล็กอ่ะ
เออบ้านเล็กไม่โซนปล่อยมันห่วงเลย
เดี๋ยวผมรอซ้ำบ้านเล็กให้
ได้ครับ
แล้วกูรอซ้อนด้วยเนี่ย
มันลื้อหาว่ะบ้านเล็กอ่ะมันลื้อหามันออกมาละ
เฮ้ยมันเป็นคนจีนเหรอ
อืม กลัวชอบลื้อ
แล้วชอบจริงหรือเปล่า
อืม ไปบ้านใหญ่แล้วนะระวังนะ
มาบ้าน ใช่ใช่ใช่ปั่นได้บ้านเล็กอ่ะ
กำลังมาปั่นแล้วบ้านเล็ก
เฮ้ย
ขึ้นก่อน
มาเหรอ
หัวใจมันเต้นแต่ไม่มาครับ
น่าจะน่าจะ
กูจะมาเต้นเป็นจังหวะรักหรือเปล่าฟุก
อ้อม
เอ้ยพี่พี่เดือดสกาเหรอ
อืม ขอบคุณอนินกนะครับสำหรับ member ครับห้าสิบห้าเดือนโอ้โหนานมาก ห้าห้าเดือนตึงๆ เฮ้ยกลับมาบ้านเล็กว่ะห่วง
มาเลยครับ
ไม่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 อ่าอ่าบิงขึ้นนะจานจากข้างล่าง
เกิน
บิงติดอยู่ข้างล่างบิงติดอยู่ข้างล่างบิงติดอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเคงั้นผมเสร็จงั้นผมเสร็จ การ์ดจอซีรีส์ห้ามานี่มึงจัดป่ะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิถ้าเราเสร็จเครื่องนี้เราต้องไปปั่นข้างล่างอย่างเดียวเปล่าโทมัส
ไม่ไม่ไม่ข้างล่างเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งข้างล่างเสร็จไปแล้ว
มีครับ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 
ข้างล่างข้างล่างเสร็จแล้วเครื่องหนึ่งแสดงว่าไม่โซนละ
เครื่องหนึ่ง
โอเคเอ้ยกูเป็นคนปั่นเองมึงอย่าแจ้งข้อมูลซ้ำซ้อนได้ปะ
แย่หรือ
เครื่องข้างล่าง
เมื่อกี้เช็คความจำเพื่อนเหรอจานฟุก
ใช่
เชียดีละเดี๋ยวกูเอามันเองเดี๋ยวกูเอามันเองเดี๋ยวมันเอาเอง เดี๋ยวจุกให้ดม
เฮ้ยไปแล้ววาร์ปไปแล้วไปทางผู้หญิงโทมัสน่าจะเป็นโทมัส
ตัวผู้ผู้หญิงข้างบนข้างล่างฟุก
น่าจะข้างล่างนะ
ข้างบนเพื่อนข้างบน
ข้างบนเหรอ
ใช่มันอยู่ข้างบน
เจอพี่เอกไงเจอพี่เอก
อยู่ข้างล่าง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 
โอเค
โอเคงั้นไปปั่นหลังหลังปราสาทดีกว่ามีเครื่องหนึ่ง
ไม่ต้องปั่นสายกลางนะหลับประสาทเสร็จไปแล้ว
น่าจะห่วงเครื่องล่างน่าจะห่วงเครื่องล่าง
อ่าโอเคซ้ายกลาง มันโซนนะเด็
เครื่องล่างเยอะ มันตัวไม่ได้หรอกยาก
เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจ้
เอ้ยแล้วถ้ามันเอา add-on เต็มมามันมาดักเราแล้วมันลื่นแบบนี้หัวใจมันจะไม่แบบไอ้นี่หรอวะ
จานแอบก็ได้นะสี่สิบวิอะ
เฮ้ยพูดกับผมอะครับ
ไม่พูดกับจานเจ
อ๋อไอเจไปแอบดิเพื่อนเดี๋ยวพวกกูจัดการเอง
กูจะแอบทำไมกูตัวจุ๊ก
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วน่ะ
ปัว ต้องเอาให้เสร็จจานฟุกไม่งั้น
แล้วกูพอท้อเทค
มันล็อกเครื่องสี่สิบวิ
ได้ครับ
เฮ้ยมันกลับมาว่ะ
ไม่ได้แล้ววัยรุ่น
ปัว
ปั่นข้างล่างอยู่
ผมว่ามันจะเอาจานนะจานฟุกระวังนะ
โอ้ยเหี้ยตายห้าตายยากอะไรมันใช้ไม่ได้วะบักวะเนี่ย
พวกพวกกูไปช่วยให้
กูกะโชว์องค์นารายณ์ตายยากเลยเมื่อกี้
โชว์องค์นารายณ์
เฮ้ยมันไปทางคนปั่นเสร็จไปทางคนปั่นเสร็จ
ให้มันลงมาให้มันลงมา
แป๊บนึงฟุกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปช่วย
เฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมล่างประตูล่างประตูล่าง
เอาเราไม่ต้องกด spacebar แล้วเหรอ
ไอ้พวกเดี๋ยวกูไปเทรดเฟด
กดดิ
กดกดกด
มันต้องกดเป็นจังหวะ
เร็วเพื่อนเร็วเร็ว โคตรสวย แล้วมึงโดนอะไรอ่ะ
มากูฮิวให้ มึงมาอยู่ในบูนดิเนี่ยตรงเนี้ยจุดให้จอสีฟ้าๆเนี่ยเออมันจะได้ฮิวไวขึ้น
แขวนกลางแมปเลยนะเราเร็วๆนะแขวนกลางแมปข้างๆเลยนะ
เจ๊
อะไร
เอาดีๆ มาละให้กูไปโชว์ปะ
มึงไม่เป็นไรมึงโดนแขวนได้อีก
เฮ้ยไปไปกูโชว์กูโชว์กูโชว์เอง
เย็ดเย็ด
โชว์เอง
ตายยากจะฟุก
ช่วยด้วย
คมคม ตายยากตายยากตายยาก
เฮ้ยเดี๋ยวกูไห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 ว
คมคมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดฝั่ง
อยู่อยู่อยู่ได้อยู่ได้
ฝั่งอันนี้นะ
เฮ้ยเปิดเลยเปิดรอเลย แล้วกูเข้าตู้ไง เอ้าแล้วมันดึงได้ไงอ่ะมันมันมันหืดอยู่อ่ะมันหืดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเปิดประตูไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่คือมันหืดแบบเนี้ยมันก้มหน้าอยู่แล้วกูอยู่ในตู้มันดึงกูได้ไงก่อน
โทมัสมึงรอช่วยมึงรอช่วย
มันยังไม่แห้งครับจานเมื่อกี้
โทมัสต้องไปเปิดตูเปิดตูตรงยานฟุกโทมัสเดี๋ยวเพิ่งช่วยนะเปิดตูก่อน
เออเหลือเกมแม่งเปลี่ยนไปเยอะเกิน
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนไล่ผมไล่ผมยาวไล่ผมยาวผมเอาให้ตัวเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้ไล่กูกูผมสั้นมาช่วยกูก่อน
กำลังวนไปกำลังวนไปกำลังวนไป
จานถ้ามีไม้นอนไม้คอมแมปอะมีไม้ปะถ้ามีไม้นอนไม้
ไม่คือ โอ้โห เกมแม่งเล็บกูอะ
มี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 พี่มีพี่
นอนนอนนอนได้นอนได้ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้
แม่งมันใช้ช่องว่างแห่งบั๊กอะเอากูอะไอเจมคิดว่าไงเพื่อน
มันใช้ช่องย่างช่องว่างแห่งบั๊กเหรอเฮ้ยมันไปประตู
เออ
ไปประตูไปประตูไปประตูโทมัส
แล้วกูเข้า กูเข้ากล่องแล้วอะคือกูเอ้ยเอ้าโทมัส หวายแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยจานกดแม่นๆกดแม่นๆมาก่อน
กดแม่นกดแม่นกดคมคม
แมนโคตรโคตรแมนโคตรโคตรแมนโคตรโคตรตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้ว
เกี่ยวต้องไปว่ะถ้าเอาผมขึ้น
เอ้ยสักคนสักคนสักคน
พี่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 ไป
ไปจาน
เกิดมาเพื่อแบ่งปัน
เลยพี่ไปเลย
จานนอนไม้เหมือนเดิมได้จานนอนไม้เหมือนเดิมได้
สักคนที่เกิดมาคู่กับฉัน
ได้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 นอนไม้นะนอนไม้โอ้ยเชี่ยเอ้ยตัว
สวยโคตร
ไม่เอาตัวบล็อกเอาตัวบล็อกเอาตัวบล็อก
นี่จานมานี่จานมานี่
บูนนะใน
ถึง
กลับ
บูน
แล้วถึงไม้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 
ไปกลับไปกลับไป เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันตัวมันไม่บิงอะไอ้สัตว์
ตรงนี้ได้จานตรงนี้ได้จานไม่ต้องบูหรอก
ไปฮิวก่อนได้ไปฮิวก่อนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จานบุลุกจานบุลุกจานบุลุก
โอเคโอเค
ไอพี่เอกไอเหี้ย
โอ้ยได้จริงวะเนี่ยโทมัส
ผมอยู่กันคอ ผมอยู่กับคอมแบบดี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 
แค่ดีดีดี
กำลังคานเข้าบูนนะกำลังคานเข้าบูนนะ ต้องใช้ระยะนิดนึง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทิ้งแล้ว
ไม่เป็นไรโดนแขวนก่อนได้ไปฮิวกันก่อนได้
สวย
ก็แม่ที่ไหนก็แม่จ๋านี่หว่า
แม่จ๋าด้วย
อืม
น่าจะข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังปราสาท
สายบน
อ่าซ้ายบน
โทมัสรอก่อนเดี๋ยวกูโดนให้เดี๋ยวกูเก็บสปริงเก้าเก้าก่อน
เฮ้ยแม่กูเอ้ยมันเจอกูมันเจอกู หลอกดึงเอาไม่ไม่ตามว่ะ
ไม่ตาม เอ้ยมามาได้เลยพี่ไปไกลละ
อยู่กูโทมัส
ไม่ได้ช่วยได้แล้ว ขอบวนเสร็จยัง
เฮ้ยมันมาประตูมันมาประตูมันกลับไปมันไปกลับไปคนช่วย
กลับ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 โทมัสกลับกลับ
แล้วกูวิ่งยาวเลยตาย
ไม่เจ็บไม่เจ็บรอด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 
สวยสวยชิวชิวชิวออกเลยฟุกชิวชิว
ชิวๆครับชิวครับชิว โอ้โห
ฟุกฟุกดูตัวกู
เฮ้ยกูขอใช้ตายยากสักทีได้ปะ
อ้าวแก เฮ้ยมึงไปใช้ไกลเกินฟุกใช้ไกลเกิน
เฮ้ยกู เออใช่เหรอ
นี่ไงตายยาก
เฮ้ยมันไม่ไม่เอากูเลยว่ะมันไม่ไหวอะต้านว่ะ
มันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
เฮ้ยกูไม่อยากไปจู้กับเด็กคะแนนจู้กูมันเต็มไปแล้วอะกูจู้ตอนต้นเกมไปเยอะอีแล้วอะ
ใช่เหรอวะ
เออ
ช่วยเหรอล่ะ